โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะ อยู่กับเกม FIFA OnLine 3 อีกเช่นเคยครับผมแต่วันนี้นะ มีกล่องดำเข้ามาแล้วฮะ นี่ ซื้อเลยแล้วกันครับผม ก็1แพ็คนะครับจะได้ top 53ใบ top 33ใบนะครับแล้วก็ top 20 20นะเว้ย2ใบนะครับแล้วก็ได้เงินอีก 90M นะฮะแล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะรับลดภาษีนะครับอีก 50% นะครับ1ใบเท่านั้นนะ เฮ้ยอ๋อมันมี CP อีก5ใบเว้ย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีครับผม เพราะว่าใบเก่าเนี่ยมันรับ CP ไม่ได้นะ ดีดีดี ก็แต้มตรงนี้นั่นครับผมอ่ะซื้อกันเลยฮะ ก็ 1,000 บาทนะครับ โอเค top 30คราวที่แล้วผมจำได้ผมลีลาเว้ยผมเลือกเยอะมาก โอ้ราคาเริ่มลงแล้วนะฮะ ผมเลือกจนแม่งเปิดไอตัวเฮี้ยมากอะ top 30เนี่ย วันนี้ผมขอแก้มือหน่อยครับผมรัวไปเลยฮะ 100M ครับผม 200M ฮะ 700M แล้วไอ้เหี้ย <laughs> คุ้มสัสเลยว่ะ มาไม่ต้องลีลากันเยอะครับเดี๋ยวโดนด่าอีก เปิดเลย 400M ไปดิ300M เอ้าไอ้เหี้ยลืมเปิด top 50ไอ้สัส กูว่าแล้วมันแปลกๆโลไป100M ยังได้อยู่ โอเคหมดแล้ว มาสรุปกันครับว่าได้ทั้งหมดกี่ M นะฮะ มาดูกันครับมาดูกัน โรนัลโด ตีว่า 400M นะครับ400แล้วนะ มัตติอุสอีก300เป็นเท่าไหร่400 300 700M นะครับ อีก 300M เป็น อ่ะ 1000M อันนี้คุ้มแล้ว 1,100M 1,200M 1,300M 1,300M ตีว่า 1,500M ครับกล่องนี้ครับผมได้มานะฮะ ก็คิดว่าคุ้มใช้ได้เลยนะฮะกล่องนี้ ก็รีบซื้อรีบขายนะ ผมว่าวันนี้กับพรุ่งนี้โอเคอยู่แต่ถ้า หลังจากนั้นนะผมว่า ราคาน่าจะตกฮวบเลยนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับกล่องดำนะฮะรีวิวให้ดูแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ตอนนี้ยอด Subscribe ขึ้นมา100กว่าคนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆมาให้ดูอีกแน่นอนนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ Subscribe นะอย่าลืมนะฮะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ